กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบผมนาย Shorty Bluejova อีกเช่นเคยครับวันนี้ครับอยู่ที่เกม Dragon Nest 2 Evolution นะครับโดยเกมนี้เนี่ยจริงๆเปิดในประเทศจีนมาก่อนนะครับประมาณ2ปีที่แล้วนะครับตอนนี้ก็ที่ฟิลิปปินส์ครับเขามีการทดสอบนะครับเฉพาะ Android นะก็ยาวไปถึงสิ้นเดือนตุลาคมเลยสำหรับในภาคนี้เนี่ยจะเป็นแนว MMO ครับแต่ว่าไม่มี auto นะก็คือจะต้องเล่นเองนะครับหมดเลยนะยกเว้นกิจกรรมเดียวเลยก็คือการปล่อย bot ฟาร์มตามจุดอะไรเงี้ยที่สามารถ bot ได้ที่เหลือต้องเล่นเองหมดเลยครับไม่ว่าจะเป็นลง dungeon กับเพื่อนเล่นตามเนื้อเรื่อง PVP อะไรพวกเนี้ยแต่ถึงมันจะไม่มี auto ต่อสู้ให้แต่มันมี auto เดินให้นะก็คือกดปุ๊บมันก็เดินไปตาม quest ให้อะไรให้แบบเนี้ยครับ สำหรับอาชีพของเกมนี้นะครับจะแบ่งเป็น 4 อาชีพด้วยกันนะครับคือมันมีเพศให้เลือกนะแต่ว่ามันยังเลือกไม่ได้นะครับยกเว้น cleric อาชีพเดียวนะครับที่สามารถเลือกได้ทั้งชายทั้งหญิงนะครับแล้ว 4 อาชีพมีอะไรบ้างใช่ไหมครับอาชีพแรกก็ Warrior นะครับอันนี้คือจะเป็นสายโจมตีระยะใกล้นั่นเองครับถือดาบเนาะ ส่วนอันนี้ก็คือเป็น Archer ครับก็นักธนูครับไว้ยิงระยะไกลนั่นเองครับ ส่วนต่อมาเป็น Cleric นะครับอันนี้คือเป็นสายสนับสนุนโจมตีระยะใกล้นะครับ แล้วก็ Sorcerer นะครับหรือว่า Sorceress นะครับเป็นนักเวทครับโจมตีจากระยะไกลนั่นเองครับอันนี้ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมเลยชอบอาชีพไหนก็เลือกอาชีพนั้นนะครับ สำหรับเกมนี้เนี่ยเขามีการแต่งหน้าทำผมด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นการเลือก preset ของเขาหรือว่าจะ random ให้มันสร้างให้นะครับหรือว่าเราจะไปสร้างเองก็ได้ครับมันก็จะสามารถเลือกได้ในระดับหนึ่งเหมือนกันนะครับ สำหรับวิธีการเล่นเกมนี้ง่ายมากเลยครับมันจะมีระบบ auto quest อยู่ตรงนี้เรากดปุ๊บมันก็จะเดินไปยังสถานที่ที่เกี่ยวข้องให้เลยแต่ว่ามันไม่มีการต่อสู้อัตโนมัติให้นะครับท่านผู้ชมต้องเล่นเองนะครับอันนี้ก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งกันแล้วกันนะครับ skill ก็ตามที่เห็นครับมีตั้งหลาย skill เนาะ skill ธรรมดาก็จะเป็นสีฟ้าๆแบบนี้ครับก็คือมี5 skill ด้วยกัน อันนี้มาดูบรรยากาศการใช้ skill กันหน่อย นี่คือของอาชีพนักธนูนะครับ แล้วก็มีสีม่วงที่เป็น skill ultimate อันนี้ cooldown จะนานนิดนึงแต่ว่าแรงมากเห็นไหมโอ้โหโคตรแรงเลยทีเดียวแบบว่าจอสั่นเลยครับ cooldown ก็จะแบบ1นาทีเลยอะไรอย่างนี้หรือบางทีเราเล่นๆอยู่มันมีเหมือนกับ combo เด้งขึ้นมาให้เรากดอะไรเงี้ย ก็จะเป็น skill อีกประเภทหนึ่งอะไรอย่างนี้ส่วนเรื่องของการหลบหลีกก็ค่อนข้างดีเลยตรงที่ว่ามันเป็นลักษณะของ iframe อะครับคือระหว่างที่เรากลิ้งแบบนี้มันจะมีออร่าล้อมรอบเห็นปะระหว่างนี้คือเราจะเป็นอมตะนะครับต่อให้ศัตรูเนี่ยเอาหางฟาดหน้าเราแบบจังๆก็ตามก็จะเป็นอมตะนั่นก็คือระบบ iframe นั่นเองนะครับมันก็เวลาสู้กับบอสอะไรเงี้ยก็กะจังหวะหลบให้ดีกันแล้วกันเนาะส่วนกราฟิกอันนี้ก็แล้วแต่มือถือท่านผู้ชมนะครับแต่ว่าเกมเนี้ยมันเล่นในตัวของ Emulator ได้นะครับอันนั้นก็ลองดูกันแล้วกันใครถนัดอันไหนก็เล่นในนั้นไปเอ้ยนี่ไงนี่ไง combo ขึ้นมาเลยนะ combo มันขึ้นมาบริเวณนี้นะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งตรงนี้อาจจะลืมพูดไปเป็น buff มีกด buff เลยนะก็จะเป็นประมาณนี้ครับสำหรับการต่อสู้ไม่ได้ซับซ้อนเลยครับผมถ้าสู้ไม่ไหวก็แค่เติมเงินครับผมล้อเล่นล้อเล่นแค่ไปอัปเกรดตัวละคร ทีนี้ตัวของ quest หลักครับมันไม่ได้มีแค่สู้ในแผนที่เปิดอย่างเดียวนะมันก็จะมีตัวของการลง dungeon ด้วยนะครับแล้วท่านผู้ชมดูด้านซ้ายล่างเป็นระบบพลังงานใช่ป่ะคือช่วงแรกมันไม่มีเยอะขนาดนี้หรอกเล่นไปเรื่อยๆมันจะมีเยอะขึ้นเรื่อยๆแล้วมันก็จะใช้จากการที่เราเนี่ยไปต่อสู้กับ monster ด้วยเพราะเดี๋ยวหลังๆเนี่ยเราจะไปปล่อย bot ฟาร์มกันอะไรอย่างนี้ก็เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศสักหน่อยกันละกันนะครับ ซึ่งอันนี้มันจะเป็น dungeon เดี่ยวนะหมายความว่าไม่ได้ชวนเพื่อนลงมาได้นะครับผมก็แนะนำว่าให้ลาก monster มาเยอะๆแล้วสู้ทีเดียวมันจะไวกว่าครับ ยกเว้นว่าเราเจอแบบตัวหนาๆอยู่อย่างเงี้ย2ตัวก็ไม่รู้ทำไงเหมือนกัน มันลากยาก ถึงแม้จะมี skill hook แต่ก็ไม่รู้จะ hook ยังไง โอเค แตกไปแล้วตัวหนึ่ง แล้ว dungeon มันก็ใช้เวลาในการเล่นไม่นานครับก็ประมาณ น่าจะ 2-3 นาทีอ่ะแล้วแต่ความเก่งของเราด้วยอย่าง dungeon เนี่ยเขาต้องการพลังประมาณ 5,000 แต่ว่าพลังผมประมาณแบบ 7,800 อะไรเงี้ยมันก็เลยอาจจะง่ายหน่อยนะครับแล้วก็บาง dungeon ก็อาจจะมีบอสอยู่ด้วยอะไรแบบนี้ ส่วนบอสในความเป็นจริงแล้วมันก็ไม่ค่อยได้เก่งเท่าไหร่หรอกถ้าเกิดเราเก่งกับมันไง ก็คอยแค่หลบ skill ที่มีอาณาเขตสีแดงก็พอแล้วถ้ามันโจมตีธรรมดามาปล่อยมันเถอะยกเว้นบางตัวมันอาจจะแบบว่าตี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 แล้วทำให้เราชะงักอะไรเงี้ย และไอ้บอสตัวนี้มันไม่โจมตีอะถามจริงโอ้งี้ง่ายเลยเนี่ยมันมัวแต่คำรามสบายสบายครับตัวนี้ อ๋อเนี่ย skill มาแล้ว จบไปครับผมมี cutscene ให้ดูด้วย คำถามต่อมาคือเล่นกับเพื่อนได้ไหมก็ได้นะครับคือเราเจอคนเดินไปเดินมาเราคลิกแล้ว add เพื่อนได้เลยเห็นไหมชวนเข้าทีมอะไรอย่างงี้ก็ได้นะครับแล้วดูด้านซ้ายมันจะมีตัวระบบการสร้างทีมอะไรตรงนี้อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็เล่นกับเพื่อนได้นั่นแหละแต่ว่า มันไม่ค่อยมี monster ตามแผนที่เท่าไหร่มันมีค่อนข้างน้อยอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นจริงๆถ้าเกิดเราทำการเดิน quest เดินตามเนื้อเรื่องอะไรเงี้ยเล่นคนเดียวมันจะสะดวกกว่ามันจะไปได้ไวกว่านะครับ ทีนี้ถ้าเกิดท่านผู้ชมเนี่ยเข้ามาเล่นแล้วไม่เจอเพื่อนทำยังไงนะครับก็ดู2ที่ครับก็ด้านขวาบนเนี่ยมันจะเป็นการบอกว่าตอนนี้เราอยู่ที่ channel ที่เท่าไหร่มันอาจจะอยู่คนละ channel ไงก็เลยแบบยืนข้างกันก็อาจจะไม่เห็นกันอะไรอย่างนี้แต่ถ้าเกิดท่านผู้ชมอยากจะ add เพื่อนจากระยะไกลอะไรเงี้ยครับก็ทำได้ตรงนี้นะข้างๆช่องแชทเนี่ยแหละ มันจะมีระบบเพื่อนกับอีเมลอยู่เห็นปะแล้วก็สามารถ add เพื่อนอะไรกันได้ที่ตรงนี้เลย ส่วนกิจกรรมต่างๆประจำวันจะอยู่ด้านบนตรงนี้นะครับระบบ Activity นั่นเองนะครับก็มันจะต้องเล่นไปตามเนื้อเรื่องเรื่อยๆก่อนนะครับและเดี๋ยวมันจะมีพวกกิจกรรมต่างๆเด้งขึ้นมาดูด้านซ้ายก็ได้ครับอันนี้คือมันเป็นแค่เหมือนกับ quest อะถ้าเกิดเราไปทำกิจกรรมต่างๆตามที่เขากำหนดก็ได้รับรางวัลประจำวันไปอันนี้น่าจะพอนึกภาพออกดูด้านซ้ายเห็นไหมครับมันจะแบ่งหมวดหมู่ไว้เลยมีโซโล่นะครับก็คือจะเป็นพวก dungeon ลงคนเดียวหรือว่า PVP ก็มีเหมือนกันนะครับแล้วก็บางอันเนี่ยมันมาตามช่วงเวลาด้วยเห็นไหมแล้วก็จะมีทีมอันนี้คือตั้งทีมแล้วก็ลงไปต่อสู้กันอะไรอย่างนี้นะครับก็จะมีทั้งสู้กับบอสอะไรอย่างนี้แล้วก็สู้กับผู้เล่นอื่นนะครับก็คือจะเป็น arena อะไรแบบนี้ก็มี แล้วก็ระบบกิลก็อย่างที่บอกว่าเราจะต้องมีกิลก่อนนะครับแล้วถึงจะเข้าไปสู้ได้ส่วน dungeon ที่ผมแนะนำให้ลงแรกๆเลยคืออันนี้ครับ Seal Breaker ครับเหตุผลเนี่ยง่ายๆเลยคือมันจะได้รับพวกหินมาใช้ในการตีบวกตัวละครครับเพราะถ้าเกิดท่านผู้ชมไม่ตีบวกตัวละครเนี่ยเดี๋ยวเล่นไปสักพักหนึ่งอ่ะเราจะลุยตามเนื้อเรื่องไม่ไหวไงครับแล้วพอลง dungeon นี้นะดูหน้าบอสนิดนึงครับมันไปไหนของมันเนี่ยใช้ ulti ไปได้เลยนะเพราะ ulti มัน cooldown นาทีหนึ่งแล้ว dungeon เนี่ยมันเหมือนประมาณไต่หอคอยอ่ะมันก็จะ มีเวลาประมาณ1นาทีต่อ1ชั้นอ่ะแล้ว cooldown ของ skill ultimate มันจะทันกันพอดีอันนี้ก็แล้วแต่เป็นเทคนิคใครเทคนิคมันนะครับอันนี้ก็แนะนำว่าลงไหวที่ชั้นไหนก็ลงไปเลยครับจะได้มีของมาอัปเกรดตัวละครครับ ส่วนกิจกรรมอื่นๆที่ง่ายๆนะครับก็อันนี้ Scholar Hall นะครับอันนี้คือเป็นตอบคำถามจะว่าไปง่ายก็ง่ายยากก็ยากอ่ะคือต้องมีความรู้ของเกมนี้ด้วยแล้วต้องอ่านภาษาอังกฤษออกด้วยไม่งั้นเดี๋ยวมันจะทำไม่ผ่านนะครับแล้วก็จะมีอันนี้ Pet Adventure Team อันนี้คือเดี๋ยวเล่นไปแป๊บเดียวอ่ะเราจะมีพวกสัตว์เลี้ยงนะครับก็เป็นลักษณะของการส่งสัตว์เลี้ยงไปหาของนั่นแหละอันนี้ก็ง่ายดีไม่ต้องเสียเวลาอะไรก็ส่งสัตว์เลี้ยงไปได้เลยนะครับแล้วก็จะมีอันนี้ถ้าเกิดใครยังไม่มีปีกต้องลงไอ้พวกนี้ก่อน Sky Heaven มันจะได้ปีกมาใส่นะครับมีทั้งปีกขาวปีกดำอะไรอย่างนี้แล้วก็อันนี้เป็น arena นะครับเดี๋ยวพาไปดูหน่อยกันละกันนี่พูดเกือบครบแล้วในที่เปิดเนี่ยก็เดี๋ยวลง arena ให้ดูหน่อยกันละกันโหพลัง 8,500 แต่น่าจะเป็น bot นะเดี๋ยวลองสู้ดูกันละกันคนนี้มาพลังของผมไม่ถึงเขาแต่ก็อยากจะสู้จัดไปโอ้โหมาถึงอะไรไม่รู้ ulti ไปก่อนเลยละกัน มันลอยไงโอ้โหเป็นไงเป็นไง เอาให้ลอยเอาให้ลอย ลอยไป กด buff เลยดิไม่ทันกิ้ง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  พวกนี้มันเป็น bot นะไม่ใช่แบบว่าเล่นกันจริงๆนะครับ เล่นกันจริงๆมันก็มีแหละแต่มันเปิดตามช่วงเวลาครับอันนี้คือจะเป็น bot สู้กับ bot อ่ะ นี่แน่เอ้ย combo กันสนุกเลย นี่เนี่ยเสยขึ้นฟ้าเป็นไงล่ะโคตรชอบเลย ฮุกฮุกนี่ฮุกฮุกกระโดดทุบนี่กระโดดทุบ ยิงอุ้ยอุ้ยดีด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 ก่อนดีด นี่เป็นไงครับล้มแล้วมันมี skill ลุกด้วยไง ulti มาแล้วเอาเลย combo ต่อเนื่องปับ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 สะใจจริงๆ นี่แน่ลอยขึ้นฟ้าไป ลอยขึ้นฟ้าไปใหม่ เรียบร้อยก็เพลินดีนะ คือมันบอดไม่ได้ไงต้องกดเอง ส่วนอีกกิจกรรมหนึ่งที่ผมเปิดแล้วนะครับก็คือ Monster Codex นะครับอันนี้คือการไปปล่อยบอทตามจุดนะครับก็เลือกให้มันเหมาะสมกับเลเวลของเรากันละกันครับแล้วกด go ได้เลย เมื่อตัวละครเราเดินทางมาถึงนะครับก็จะมีการปล่อยบอทนะครับเพราะฉะนั้นหมายความว่าถ้าเกิดอยากจะบอทเนี่ยก็คือต้องเข้าร่วมกิจกรรมปล่อยบอทตามจุดนั่นเองครับแต่คือกิจกรรมอื่นๆไม่มีแล้วนะไม่ว่าจะเป็นการเล่นตามเนื้อเรื่องเอ่ยหรืออะไรเอ่ยไม่มีการบอทนะครับแล้วก็การปล่อยบอทแบบนี้เนี่ยมันจะเสีย stamina ดูด้านซ้ายล่างจำได้ใช่ปะ นั่นแหละเพราะนั้นก็คืออยากมีหลอด stamina เยอะๆก็ต้องไปทำ quest หลักด้วยนะครับจะปล่อยบอททั้งวี่ทั้งวันไม่ได้นะจ๊ะ โอเคทีนี้เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของกาชาปองดีกว่าเกมนี้ก็มีกาชาปองเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงนะครับมาก่อนตั้งแต่แรกเลยอันบนนี่นะ summon นะครับ คือมันจะมีให้เราเปิดฟรีตั้งแต่แบบระบบนี้เพิ่งเปิดเลย10ใบเลยนะทันทีนะครับแล้วก็เล่นไปเรื่อยๆก็จะได้รับพวกเหรียญมาอย่างเงี้ยก็มาเปิดต่อนะครับก็ได้ค่อนข้างง่ายนะเนี่ยผมมีตั้ง16เหรียญแหละเปิดต่อเลยก็แล้วกัน ยังไงครับแอนิเมชันการเปิด ดูดีเลยนะสวยงามดี โอ้โหแต่มันสรุปออกมาแบบนี้ <laughs> ก็จะเห็นว่ามีตัวของสัตว์เลี้ยงเนี่ย3ตัวนะครับที่เหลือจะเป็นพวกอุปกรณ์ที่ใช้ในการอัปเกรดพวกมันนั่นแหละครับส่วนม้วนคัมภีร์ที่เราได้มาเมื่อกี้นะครับเราไปแลกของได้นะด้านขวาล่างเนี่ย แล้วเราก็เลือกเอาว่าเราจะเอาตัวไหนนะครับใช้500คัมภีร์นะครับส่วนกาชาปองอีกรูปแบบหนึ่งจะเป็นตัวของ costume แต่ว่าอันนี้ต้องซื้อนะถ้าไม่ซื้อก็ไม่รู้จะหามาได้ยังไงเหมือนกันคือมันต้องซื้ออ่ะ นี่พอเราได้สัตว์เลี้ยงมาแล้วนะครับเรายังเอามันออกมาสู้ไม่ได้นะเราต้องเข้าไปที่กระเป๋าก่อน แล้วก็ไปที่เมนูสัตว์เลี้ยงเนี่ย มันจะมีตัวอะไรเอ่ยใช่ไหมครับเราจะคลิกทีละตัวก็ได้นะเพื่อที่จะทำการ summon เรียกมันออกมาหรือเราจะกด summon all ที่ด้านขวาล่างตรงนี้ก็ได้นะครับมันก็จะ summon ทุกตัวที่ยังไม่ได้ summon เลย แล้วมันก็จะดีดมาอีกหน้าจอหนึ่งคือหน้าจอสัตว์เลี้ยงครับท่านผู้ชมก็เลือกได้เลยนะครับว่าเราจะเอาคนไหนเนี่ยออกมาต่อสู้ก็ดูเรตติ้งเป็นหลักก็แล้วกันใครพลังเยอะก็ออกมาต่อสู้นะครับเวลาจะออกมาต่อสู้ก็กดตัวนี้แหละ อย่างเช่นเปลี่ยนเป็นจิ้งจอก เห็นไหมมันก็จะสว่างขึ้นแบบนี้ก็ลองดูแล้วกันนะ นอกจากนี้ครับก็จะมีระบบ Pet Adventure อยู่ข้างๆใช่ปะมันก็คือส่งพวกไอ้นี่แหละไปหาของจำได้เนาะก็คือมันจะเป็นคีย์ลัดทำตรงนี้ก็ได้ ส่วนเรื่องการอัปเกรดตัวละครดูด้านขวาได้เลยตรงนี้ มันก็จะมีหลายส่วนครับเช่นอันแรกเป็น character นะครับก็ช่วงแรกอาจจะไม่ได้มีการอัปเกรดอะไรที่มันเป็นกิจจลักษณะจะมีแค่เรื่องของการติดฉายาซึ่งฉายาของเกมเนี่ยมันสามารถที่จะโชว์หรือไม่โชว์ก็ได้นะครับไม่ได้เกี่ยวกับ status นะ status เราต้องมาเลือกด้วยนะครับว่าเราจะเอา status นี้ไหมถ้าเกิดเราจะเอาก็มากด use แบบนี้ครับแล้วเกมนี้มันก็มีตัวของฉายาเยอะใช่ไหมล่ะฉายาแต่ละอันมันอาจจะมีตัว attribute ไม่เหมือนกันก็ต้องมาเลือกใส่อีกว่าเราจะเอา attribute ของฉายาไหน ส่วนการสวมใส่อุปกรณ์ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยเราไม่ต้องเปิดกระเป๋าก็ได้นะหรือจะเข้ามาดูในกระเป๋าก็ได้เผื่อบางทีลืมใส่อะไรเงี้ยคือเกมนี้ไม่มีระบบ auto equip ไงมีของดีกว่ามามันก็จะแจ้งเตือนให้เราใส่เลยอะไรเงี้ยโดยที่ไม่ต้องเข้ามาในระบบกระเป๋าแล้วก็บางทีมีกล่องมาอะไรเงี้ยลองกดใช้ดูก็แล้วกันเผื่อเราได้ของอะไรงี้เนาะ แต่ถ้าเกิดว่ากล่องเราจะเต็มของเราจะเต็มเนี่ยมันมีคำสั่ง dismantle นะครับคอยทำการเหมือนกับย่อยของทิ้งก่อนได้อะไรแบบนี้ด้วย ส่วนอันต่อไปที่เป็นรูปดาบนะครับ อันนี้คือจะเป็นตัวของอุปกรณ์นั่นเองครับ ก็จะมีการอัปเกรดเลเวล แล้วก็จะมีการตีบวกนะครับ ก็พยายามตีบวกไล่ๆกันครับ เพราะว่ามันจะมีโบนัสเห็นไหมอย่างเช่นการตีบวกคือให้ตีบวก 1 ทุกส่วนนะครับ จะได้รับ status โบนัสเพิ่มเติมครับ มีหินพอไหมเนี่ย ไม่พอเวรกรรม ขาดก้อนเดียวเองช่างมันกันละกัน ส่วนไอ้ตีบวกเลเวลเนี่ยก็เหมือนกัน มันจะมีบอกตรงนี้เห็นไหมครับ อันนี้คือผมต้องตีบวก 12 ให้ครบทุกส่วน แล้วจะได้โบนัส หินพวกนี้ก็ drop จากหอคอยจำได้ไหมเออผมพูดแล้วเนาะ โอเค นี่ไง ตีบวก 12 ครบปุ๊บก็ได้รับ status โบนัสเพิ่มเติมครับ ต่อไปปีกนะครับ ปีกอันนี้ก็คือผมบอกไปแล้วเนาะว่ามันมี dungeon ที่ drop ปีกนะครับ ลงครั้งแรกปั๊บก็จะได้ปีกมาเลย มันจะมี2 dungeon คือปีกขาวกับปีกดำปีกดำเนี่ยมันจะได้พลังโจมตี ปีกขาวเนี่ยมันจะได้ตัวของเลือด แล้วมันก็สามารถที่จะ synthesis นะครับ หรือว่าตีบวกได้ด้วย แต่ว่ามันยังไม่มีของไง เพราะว่ามันใช้ค่าพลังค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะ กว่าเราจะอัปเกรดปีกได้ ส่วนอันต่อมา Insignia นะครับ อันนี้คือจะเป็นเหมือนกับตาสัญลักษณ์นะครับ คือเราจะได้ตาตัวของสัญลักษณ์เนี่ยมาจากพวก quest ประจำวันด้วย เออ นั่นแหละ พอเราได้มาเสร็จปั๊บเนี่ย มันก็จะสามารถมากด level up ได้นะครับ แล้วถ้าเกิดค่ามันเต็มมันเหมือนเป็นการเลื่อนยศอ่ะ เออ มันจะมีบอกเลยนะนี่เห็นไหมครับว่าตาพวกนี้ได้จากที่ไหนบ้าง ก็เดี๋ยวผมไปลง arena แล้วก็ได้อีกอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ มันจะได้รับ status ถาวรเลย ต่อมาระบบสัตว์เลี้ยง อันนี้ก็พูดไปแล้วเนาะ ก็ขอข้ามไปกันแล้วกันนะครับ แล้วก็มีสัตว์ขี่นะครับ ช่วงแรกทุกคนก็จะมีม้าตัวนี้ครับ แล้วก็พวกตัวอื่นๆเนี่ย ส่วนใหญ่มันเป็น costume ไง ก็ได้จากการซื้อซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ บางตัวก็อาจจะได้จากกิจกรรม ก็ลองเช็คดูด้านล่างเนี่ยมันมีบอกวิธีการได้มาอยู่เห็นไหมครับ เห็นไหมส่วนใหญ่ซื้อนะครับ ส่วนต่อไปนะครับ อันนี้คือจะเป็นตัว costume นั่นเองครับ เวลามี costume อะไรใหม่มาเนาะ สามารถที่จะมาเปลี่ยนได้ที่ตรงนี้ครับ อันนี้ก็น่าจะได้ทุกคนนะ ผมเล่นไปแป๊บเดียวก็ได้แล้วอันเนี้ย แต่ว่าไม่อยากโชว์เลย ไม่ค่อยสวย <laughs> ปิดไปก็ได้ครับ มันปิดเปิดได้ตรงนี้ เฉพาะหมวกนะ ถ้าเป็นส่วนอื่นคือกดปุ๊บมันก็จะใส่เลยอะไรเงี้ยเนาะ ส่วนต่อไป Adventurer Handbook นะครับ อันนี้คือมันจะเป็นเหมือนกับ quest ของ NPC อะถ้าเกิดว่าเราทำ quest ของ NPC คนนั้นครบอะจะได้รับเหมือนกับเป็นรูปของเขามา แล้วก็เอามา unlock ในหนังสือเล่มนี้ได้ แล้วมันจะได้รับ status ถาวร ก็มีค่อนข้างเยอะครับ มีแทบทุกตัวเลยมั้งเนี่ยในเกมอะลองดูกันแล้วกันเนาะ ตัวสำคัญสำคัญนี่น่าจะมีหมด ส่วนอื่นๆก็ไม่ค่อยมีอะไรสำคัญแล้วครับ มีพวกร้านค้านะครับ ร้านค้าที่แบบใช้เงิน cash อะไรเงี้ย แล้วก็ market อันนี้คือจะเป็นตัวของร้านค้าที่ใช้พวกสกุลเงินอื่นๆในเกมอ่ะ เช่นไป arena มา มีแต้ม arena อะไรเงี้ย เอาไปแลกอะไรเงี้ยครับ ก็จะอยู่ในนี้ แล้วก็จะมีพวก achievement มีพวกระบบอีเมลอะไรเงี้ย ก็ไม่ได้สำคัญมากแล้วนะครับ ก็ไปดู setting กันดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง เข้ามาก็จะเห็นว่ามีการปรับเสียงก่อนเลยเป็นอันดับแรกนะครับ แล้วก็ด้านซ้ายครับ มีการปรับพวกมุมกล้องจะเป็นแบบ 3D ไหม หรือว่าจะเป็น 2.5D อันนี้ก็แล้วแต่ กราฟิกเป็นไง เอาแบบเต็มที่เลยไหม อันนี้คือเต็มที่เท่าที่เป็นไปได้แล้วนะครับ แล้วก็frame rate 60 fps จำนวนคน บางคนอาจจะบอกว่า เอ้ยทำไมคนดูน้อยจัง เพราะว่าผมไม่ชอบเปิดคนเยอะไง มันรกหูรกตา มันเปลืองทรัพยากรอ่ะ เออ ก็เลยแบบว่าปรับให้มันต่ำๆหน่อยเท่านั้นเอง ส่วนอื่นๆก็ไม่ได้มีอะไรน่าสนใจมากนักนะครับ ก็ไม่ได้ปรับอะไรแล้ว ส่วนภาษาก็อย่างที่เห็นนะครับว่าไม่มีนะครับ ไม่มีเรื่องการปรับภาษานะครับ เพราะว่าเป็นเซิร์ฟ global ไง ก็เลยมีแต่ภาษาอังกฤษ แต่ว่าถ้าเกิดเพิ่มภาษาไทยมาหน่อยก็น่าจะดีนะ